ชื่อของ Huione กรุ๊ปอยู่ในความสนใจของสหรัฐมาโดยตลอดเพราะถูกมองว่าเป็นแหล่งฟอกเงินให้กับกลุ่มอาชญากรออนไลน์จากประเทศต่างๆ โดยเฉพาะกับเกาหลีเหนือ จนในที่สุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาสหรัฐก็ประกาศสั่งแบนบริษัทดังกล่าวออกจากระบบการเงินของสหรัฐเครือข่ายปราบปรามอาชญากรรมทางการเงินสหรัฐหรือฟินเซนรายงานว่า Huione กรุ๊ปทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางสำคัญของแหล่งฟอกเงินที่ได้จากการหลอกลวงทางออนไลน์โดยพบว่า Huione โอนถ่ายเงินเหล่านี้อย่างน้อย 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ปี 2021 ถึงต้นปี 2025 และยังพบว่า Huione Pay รับเงินดิจิทัลจากกลุ่มแฮกเกอร์เกาหลีเหนือชื่อว่าราซาลัส นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้สหรัฐตัดสินใจขึ้นบัญชีดำบริษัท Huione กรุ๊ปออกจากการทำธุรกรรมทางการเงินของประเทศ ขณะเดียวกันกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ของไทยก็พบว่าคดีเว็บพนันและแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงไปยังบริษัท Huione เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ 100% ว่าบริษัทแห่งนี้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดด้วยหรือไม่ก่อนหน้านี้ Huione เคยออกมาแถลงว่าบริษัทไม่ทราบว่าเงินที่ได้รับมาจากกลุ่มแฮกเกอร์ เงินดิจิทัลที่ถูกขโมยไปนั้นมาจากหลากหลายทางที่ไม่สามารถควบคุมได้ ก่อนจะผ่านเข้าสู่บริษัท Huione จึงทำให้ยากต่อการติดตามแหล่งที่มาของเงินได้ อย่างไรก็ตามเดือนมีนาคม 2025 Huione Pay ถูกเพิกถอนใบอนุญาตธนาคารโดยธนาคารแห่งชาติกัมพูชา เพราะพบว่ามีส่วนร่วมในการฟอกเงินและสนับสนุนกลโกงออนไลน์ นอกจากนี้บริษัทในเครืออย่างเฮาวังการันตีก็ปิดตัวลงหลังเทเลแกรมแบนบัญชีทั้งหมด แม้ตัวบริษัทจะถูกปิดหรือระงับการให้บริการไปแล้ว แต่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าธุรกรรมมืดบางส่วนยังคงดำเนินต่อไปอยู่ และมีแนวโน้มเติบโตมากขึ้นบริษัท Chainalysis ซึ่งติดตามอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินดิจิทัลพบว่า Huione ยังคงดำเนินธุรกรรมหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐอยู่ ทั้งยังพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นด้วย หลังสหรัฐสั่งแบนออกจากระบบทางการเงินประเทศแม้เว็บไซต์สาธารณะและช่องทางเทเลแกรมจะถูกปิดตัวลง แต่ Huione ก็ได้ย้ายการดำเนินงานไปยังแพลตฟอร์มและโดเมนใหม่อย่างเงียบๆ สะท้อนให้เห็นว่าแพลตฟอร์มนี้มีระบบที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นสูง สามารถดำเนินการได้แม้ช่องทางสาธารณะจะถูกปิด ทั้งนี้รายงานจาก Humanity Research Consultancy ว่าด้วยอาชญากรรมข้ามชาติที่สนับสนุนโดยรัฐเผยว่ากัมพูชากลายเป็นแหล่งอุตสาหกรรมสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์เฟื่องฟู สร้างเม็ดเงิน 400,000 ถึง 620,000 ล้านบาท คิดเป็น 60% ของ GDP ประเทศ อย่างไรก็ตามรัฐบาลกัมพูชาออกมาปฏิเสธโดยตลอดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ อีกทั้งรวมถึงปฏิเสธรายงานฉบับดังกล่าว ชี้ว่ามีเนื้อหาเกินจริงไปมาก และต้องการปลุกปั่นทางการเมือง และเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อถือ